ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ สามสิบเก้า เสียบแทนงานโฆษณาของเธอ ในวงการบันเทิงไม่มีดาราหญิงคนไหนเหมาะกับแนวคิดของเมจิกบัตเตอร์ฟลายคนเดียวที่เธอคิดว่าเหมาะสมคือถังซีจากภาพที่เธอเคยเห็นในนิตยสารหญิงสาวคนนั้นราวกับเจ้าหญิงที่อาศัยอยู่ในปราสาท แต่เธอรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าถังซีต้องการแบรนด์ไหนเพียงแค่เธอกระดิกนิ้วแบรนด์หรูชั้นนำระดับสากลก็จะเข้าแถวกันมาเสนอผลิตภัณฑ์ของพวกเขาทันที อย่างไรก็ตามท่ามกลางความประหลาดใจของเธอเมื่อบ่ายวานนี้พี่ชายโทรหาเธอน้ำเสียงเขามีความยินดีอย่างยิ่งบอกเธอว่าเขาพบเจ้าหญิงแสนสวยที่เหมาะกับแนวคิดหลักของเมจิกบัตเตอร์ฟลายแล้วและเธอตกลงร่วมงานกับเขา ขณะคิดเรื่องนี้อยู่ในใจเฮ่อหวานอีก็เดินมาถึงตรงหน้าเซียวจิ้นหนิงตระกูลเฮ่อเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลในเมืองเอเทียบเท่าตระกูลเซียว ดังนั้นเซียวจิ้นหนิงจึงไม่อยากมีอะไรขุ่นเคืองกับเฮ่อหวานอีเมื่อเห็นเฮ่อหวานอีมายืนตรงหน้าเธอก็กล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มอย่างอ่อนโยน หวานอีมีอะไรเหรอ เฮ่อหวานอีรู้สึกคลื่นไส้ที่เห็นกิริยาท่าทางของเธอแบบนี้แต่การศึกษาที่ได้รับมาทำให้เฮ่อหวานอีไม่สามารถพูดจาหยาบคายใส่เซียวจิ้นหนิงได้เธอยิ้มและกล่าวว่า ฉันเพิ่งได้ยินผู้จัดการของคุณคุยกับใครบางคนคุณได้งานโฆษณาเมจิกบัตเตอร์ฟลายเหรอ สัมผัสแห่งความภาคภูมิใจฉายชัดในประกายตาเซียวจิ้นหนิงเมื่อได้ยินคำถามของเฮ่อหวานอีแต่เธอตอบอย่างสุภาพ ฉันต้องขอบคุณท่านประธานเฮ่อพี่ชายของคุณถ้าไม่ใช่เพราะเขาฉันคงไม่ได้รับเลือกให้ถ่ายโฆษณาชิ้นนี้เพราะที่สำคัญคือเขาไม่ให้โอกาสนี้กับใครแม้แต่คุณ ทั้งที่รู้ว่าเซียวจิ้นหนิงกำลังเยาะเย้ยทางอ้อมว่าเฮ่อหวานอีไม่เก่งเท่าเธอแต่เฮ่อหวานอีแค่เย้ยหยันอยู่ในใจและกล่าวอย่างอ่อนโยน จริงเหรอคะทำไมฉันถึงได้ยินพี่ชายฉันบอกว่าเขาไม่ได้พอใจที่จะเลือกคุณเขาบอกว่าคุณไม่เหมาะกับทีมของน้ำหอมของพวกเขาและเขาต้องการเปลี่ยนคนอื่นมาแทนคุณด้วยนะนี่ฉันได้ยินมาผิดหรอกเหรอ เฮ่อหวานอีพูดดังมากจนคนในกองถ่ายได้ยินเกือบทุกคนพวกเขาตกตะลึงมีแต่พี่หวานอีเท่านั้นที่กล้าพูดแบบนี้กับเซียวจิ้นหนิง เซียวจิ้นหนิงหน้าบึ้งทันทีเมื่อได้ยินคำพูดของเฮ่อหวานอีแต่เธอรู้ว่ามีสายตานับไม่ถ้วนมองมาที่พวกเธอ เธอจึงลดเสียงลงถามว่า เฮ่อหวานอีคุณหมายความว่ายังไงฉันเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วหรือว่าพี่ชายคุณจะฉีกสัญญาต่อให้พี่ชายคุณอยากทำอย่างนั้นแต่ โอ แอล เอส จะยอมเหรอ เฮ่อหวานอียิ้มเยือกเย็นกล่าวว่า แล้วไงล่ะยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำเลยนี่นาและค่าชดใช้ความเสียหายก็แค่ครึ่งล้านหยวนคุณคิดว่าพี่ชายฉันจะยอมเสียเงินหรือจะดันทุรังใช้คนที่เขาไม่พอใจล่ะ ในความเป็นจริงเฮ่อหวันหนิงมีศักยภาพสูงมากในอุตสาหกรรมโฆษณา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีพรสวรรค์ในเรื่องความไวในการคิดและการมอง โฆษณาโทรทัศน์ทุกชิ้นที่เขาถ่ายทำมักทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นกลายเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดแม้แต่พระเอกหรือนางเอกโฆษณาของเขาก็จะได้รับความนิยมสูง นักแสดงบางคนยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักก่อนที่จะแสดงในงานของเขาแต่หลังจากงานโฆษณาเผยแพร่ออกไป นักแสดงเหล่านั้นกลับได้รับความนิยมอย่างมากนักแสดงสาวๆที่พูดคุยกันก่อนหน้านี้อิจฉาเซียวจิ้นหนิงที่ได้งานโฆษณาชิ้นนี้ ก็เพราะอันดับแรกคือเป็นโฆษณาทางโทรทัศน์ของบริษัท โอ แอล เอส และที่สำคัญกว่านั้นเฮ่อหวานหนิงจะเป็นผู้กำกับโฆษณาชิ้นนี้เอง เซียวจิ้นหนิงหัวเราะเยาะ คุณอิจฉาเหรอพี่ชายคุณเลือกฉันเป็นนางแบบโฆษณาแทนที่จะเป็นคุณอย่างนั้นใช่ไหม เฮ่อหวานอีหัวเราะด้วยความรังเกียจ อิจฉาเหรอ เธอจ้องมองเซียวจิ้นหนิง คุณคิดว่าคุณสมควรได้งานนี้เหรอ กล่าวจบเธอก็จะเดินไปแตะโทรศัพท์มือถือของเหยาหน้าดังขึ้นเสียก่อนเธอเหลือบมองหน้าจอและเห็นว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของพี่ชายเธอ เธอยิ้มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเหยียดหยามขณะกล่าวว่า ดูสิพูดถึงก็โทรมาเลยหวังว่าคุณจะยังคงมีความมั่นใจมากมายอยู่นะหลังจากได้ยินข่าวตอนนี้ฉันมีสัมภาษณ์ต้องไปแล้วล่ะจะรอฟังข่าวดีของคุณนะ จากนั้นเฮ่อหวันอีก็ยิ้มแล้วพูดต่ออีกว่า อ้อฉันเพิ่งนึกออกคุณชอบเล่นบทไร้เดียงสาต่อหน้าสื่อนี้บางทีเดี๋ยวฉันอาจได้สนุกกับการเล่นบทสวยใสแบบคุณบ้าง หลังจากนั้นเฮ่อหวันอีก็มุ่งหน้าไปที่ประตูสตูดิโอเธอเป็นคนไม่ค่อยสนใจเรื่องคนอื่นสักเท่าไรมักยุ่งอยู่แต่กับงานของตัวเองมากกว่า เธอเองก็ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้ถึงนึกสนุกอยากยุ่งกับเซียวจิ้นหนิงหลังจากเดินจากมาไม่กี่ก้าวเฮ่อหวานอีก็ต่อว่าตัวเองอยู่ในใจเฮ่อหวานอีนี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมถึงไปทะเลาะกับคนอย่างเซียวจิ้นหนิงทำแบบนี้เธอกำลังลดระดับตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะ เหยาหน้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานาทีต่อมาสีหน้าเธอก็เครียดเดินออกไปข้างนอกพร้อมกับถือโทรศัพท์ไปด้วยเธอพูดเสียงดังลั่นด้วยความโกรธ ประธานเฮ่อเราตกลงกันแล้วตอนลงนามในสัญญาไม่ใช่เหรอคะว่าคุณเลือกจิ้นหนิงเป็นนางแบบโฆษณาตอนนี้จิ้นหนิงปฏิเสธงานโฆษณาไปหลายชิ้นเพื่องานของคุณถ้าคุณเลิกสัญญาใครจะรับผิดชอบความเสียหายของเราล่ะคะ ตอนที่เซียวจิ้นหนิงเซ็นสัญญากับเราเธอต้องการเริ่มการถ่ายทำในอีกสามเดือนข้างหน้าแต่เราต้องการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ล่วงหน้า และต้องถ่ายโฆษณาทีวีให้เสร็จในเดือนนี้ดังนั้นเราจึงตัดสินใจเปลี่ยนตัวนางแบบโฆษณาโปรดเข้าใจพวกเราด้วย เข้าใจพวกคุณเหรอคะ เหยาหน้าทำเสียงเยาะ แล้วใครเข้าใจเราบ้างเราประกาศออกไปแล้วว่าจิ้นหนิงจะเป็นนางแบบโฆษณาเมจิกบัตเตอร์ฟลายประธานเฮ่อการกระทำของคุณทำให้เราต้องอับอายขายหน้าจริงๆคุณเหยาสัญญาที่เราลงนามระบุว่าเป็นสัญญาลับนะครับก่อนที่เราจะจัดงานแถลงข่าวคุณจะเปิดเผยข้อมูลไม่ได้ว่าคุณเซียวจะเป็นนางแบบโฆษณาของ โอ แอล เอส แต่นี่คุณทำอะไรลงไปในเมื่อคุณละเมิดสัญญาเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้คุณเซียวจิ้นหนิงเป็นนางแบบโฆษณาของเรานะครับ เหยาหน้าไม่คาดคิดว่าเฮ่อหวานหนิงจะใช้ข้ออ้างนี้เธอกล่าวอย่างเยือกเย็น คุณกำลังจะจัดงานแถลงข่าวเร็วๆนี้แล้วมันแตกต่างยังไงคะระหว่างเราพูดออกไปกับคุณประกาศในงานแถลงข่าวประธานเฮ่อฉันหวังว่าคุณจะไม่ใช้ข้ออ้างที่ไม่มีน้ำหนักแบบนี้ นี่ไม่ใช่ข้ออ้าง น้ำเสียงเฮ่อหวานหนิงเริ่มเยือกเย็นและดุดันแตกต่างสิ้นเชิงจากกิริยาที่เขาเป็นตอนที่พบถังซีในวันก่อน ผมแค่บอกคุณถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นคุณจะมายกเลิกสัญญาเองหรือจะรอให้ศาลเรียกตัวก็ได้ผมคิดว่าคุณรู้ดีว่าถ้านักแสดงเสียเครดิตก็ไม่มีบริษัทไหนอยากร่วมงานด้วย ผมหวังว่าคุณเหยาจะคิดให้มากกว่านี้ เดี๋ยวก่อน เมื่อรู้ว่าเธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เหยาหน้าก็พูดด้วยความหวังสุดท้าย ถึงฉันจะเป็นผู้จัดการของเซียวจิ้นหนิงแต่ฉันไม่ได้จัดการเรื่องสัญญาของเธอสัญญางานโฆษณาทั้งหมดท่านประธานหลินเป็นคนจัดการกรุณาโทรไปคุยกับท่านประธานหลินเองนะคะ เฮ่อหวานหนิงบอกว่ารู้แล้วและวางสาย เหยาหน้าดูท่าทางไม่พอใจและหงุดหงิดมากวันนี้เซียวจิ้นหนิงโกรธมากอยู่แล้วเพราะเรื่องเซียวโหรเธอจะยิ่งโกรธมากขึ้นไปอีกถ้ารู้ว่าเธอสูญเสียงานโฆษณาน้ำหอมเมจิกบัตเตอร์ฟลาย เป็นอย่างที่เธอกลัวเมื่อเซียวจิ้นหนิงเห็นว่าเหยาหน้าดูอารมณ์เสียตอนรับโทรศัพท์เธอก็ลุกขึ้นเดินตามออกไปเธอแอบได้ยินเรื่องที่เหยาหน้าคุยโทรศัพท์จึงเดินเข้าไปหาแล้วถามเสียงแข็ง เกิดอะไรขึ้น เหยาหน้าลังเลก่อนพูด ดูเหมือนว่าคำพูดของเฮ่อหวานอีจะเป็นเรื่องจริงค่ะเฮ่อหวานหนิงจะเปลี่ยนนางแบบโฆษณาบางทีเขาอาจอยากให้น้องสาวเขาได้งานนี้ฉันบอกให้เขาติดต่อท่านประธานหลินเองประธานหลินน่าจะมีวิธีแก้ปัญหานี้ค่ะ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ